สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับสาวศรีคือเก่าเด้อค่ะ มาจ้ามื้อนี้จวด จวดอีกแล้ว วันนี้ตำ กุ้งสด ใส่บักแตงนะคะ ใส่ปูน้ำปูดอง ใกล้วันนั้นแล้วก็จะ อยากกินตะบักสมอีกแล้วค่ะ สดน้ำ น้ำตำบักแตง แซ่บท้องหมดเนาะ ข้าวปุ้นนะคะ มันจะลดแป้งนิดนึงไม่ใส่เยอะนะคะ ข้าวปุ้น ลดแป้งนะคะ กิน ลดแป้งลดน้ำตาลหน่อยหนึ่ง อืม วันนี้ไม่มีผัก ผักหลาย วันนี้ล่าแห้งทั้งล่าทั้งศูนย์ค่ะ เมืองบักพริกสาวสีเนี่ย ศูนย์แห้งปานใด กินหน่อย ลงไป พริกหวาน ประสบการณ์เหตุงาน นี่ละ กินไปบ่นไป ชีวิตต่างดาวนะคะ <coughs> ชีวิตต่างดาวสิละค่ะ ภาษาไม่คล่อง ก็จะทำงาน ไม่เหมือนกันนะคะ ภาษาบ่แข็งแรง ภาษาอังกฤษไม่แข็งแรง เขาก็ใส่แต่งานเขา แบบ ไม่ต้องใช้ภาษา เพราะเป็นคนต่างด้าว มันต่างด้าวหรอกค่ะ นะครับกัน กินไปบนไป กุ้งจวด อืม แซ่บ อืม ผม กินมะพริกมา มันจะได้แลนนั้นหัน อืม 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 แซ่บหวาน นี่สาวสีขอตัวไปจวดก่อนนะคะ เพื่อนจะบ๊ายบาย